สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ที่เข้ามาในประเทศไทย และไม่มีวันสิ้นสุดว่าวันไหนที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อหลากหลายอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะคะ ซึ่งครอบครัวของเราเองก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ แต่พวกเราเองก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และได้คิดค้นและทำผลิตภัณฑ์โฮมเมดนี้ขึ้นมา และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์โฮมเมดที่เราทำเองและดูแลเองทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อความสดสะอาดและถูกหลักอนามัย และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ก๋วยจั๊บญวนแม่พยอมนี่เองค่ะ สำหรับบ้านไหนนะคะที่คิดว่าการทำกับข้าวคือสิ่งที่ยุ่งยาก เราขอเสนอผลิตภัณฑ์ก๋วยจั๊บญวนแม่พยอมของเรานะคะ ต้มเพียงแค่ 3 นาทีก็พร้อมทาน กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยทีเดียวค่ะ สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ่านแม่ค้าโดยตรงนะคะ หรือสั่งซื้อผ่านเพจ Facebook ก๋วยจั๊บญวนแม่พยอมนะคะ ในราคาเพียงห่อละ 35 บาท 3 ห่อ 100 บาทนะคะ และสุดท้ายนะคะ เราขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์ก๋วยจั๊บญวนแม่พยอม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการรับประทานอาหารของลูกค้าในแต่ละมื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ